ผสมสีเอ่อ สีรองพื้นแดงตัวนี้กันสนิม
อืมสีท่าหัวแม่นบ่มื้อนี้เฮา
แม่ถ้าประตูหัว
อ่าประตูหัวประตูหัวก็เฮ็ดเองเด้อครับ
ฮึ
<laughs> ช่างถา นี่ก็สิผสมสีมันเป็นสี กันสนิมแม่นบ่
แม่สีรองพื้น
ป๋องนี้เท่าใดป๋องนี้
สองร้อยกว่าบาท
โอ้ร้อยกว่าบาท
สามสองร้อยกว่า
สองร้อยกว่า ยี่ห้ออิหยังนกเป็ดน้ำบ่
สามลิตร กับเป็ด
ตาเป็ดเด้อครับสองร้อยกว่าบาท เอาท่าเลยบ่ได้บ่หรือต้องผสมหยัง
สองร้อยแปดสิบ เร็วกวนสีให้มันแตก
อ๋อกวนสีต่อ
ครับ
อ๋อ
สีมันจะนอน นี่เห็นไหมครับ
อ๋อสีสีมันนอนก้น อ๋อ
เนื้อสีมันสีครับ
โอ้อยู่ข้างล่าง
แม่น
อืม
ต้องกวนให้มันแตก กวนเนื้อสีซะก่อน
บ่แม่นสุ่มสี่สุ่มห้าเอาไปทาโลดก็บ่บ่ได้
บ่แล้ว กวน เนื้อสีมันแตกละลาย แบบ เนียนคือข้าวปาดพู้นแหล้ว
อืม
กวนเห็นบ่เนื้อสี
อ่า
เพราะว่ามัน เอิ้นทิ่มไว้ดวงแล้วมันนอนโต
อืม
เป็นหยังจังเอาไม้เป็นงาม
อืม
มันจัง ตัวขึ้นมาดี
อ๋อ งามเดียวบ่บ่มันเอาขึ้นมาอะไรบ่หลายแม่นบ่
แม่น เนี่ยประหยัดแห้งเฮาบัด
นี่นี่ประหยัดแฮง ของแท้อีหลี
ประหยัดเวลา
ประหยัดเวลาครับ
แล้วก็แตกดีพร้อม
เวลามีน้อยครับผมใช้สอยประหยัด คือแนวตีแป้งนี่แม่นบ่
แม่น
อ่า หลักการเดียวกันนะครับกับกับแนวตีแป้ง อ่ะขอท่าเว้ย มานั่งกวนอยู่จั่งซี้เครื่องมือก็จักสิแล้วบ่แล้ว
องศาตัว
อืมหาองศาแม่นบ่
แม่น
ให้มันพอดี
สะบัดแห้งได้ก็บ่ดี
ลองดูครับปึ๊บ อืมค่อยๆกด อืม เสียงคือเป็นตะพังแท้อ้าย
เฟืองใกล้สิรูดแล้ว
อ๋อเฟืองมันใกล้สิรูดอืม โอ้เทเอาไปท่าบ่บัดนี้อ้าย
แม่น
อ๋อ อืม อ่า อ๋อต้องผสมน้ำมันสนบ่ให้มันเหนียว
แม่นแต่มันหนืด
อืม
ถ้ามันจะบ่ลื่น
ผสมหลายอยู่บ่น้อยเดียว อื
<coughs> กาวความพอดีเอา
ม อืมก็เอาเนาะ
กาว
คันบ่ผสมนี่คือเหนียวติดเลยแม่นบ่
ถ้าจะบ่ลื่น อย่าเฝ้าให้มันอย่าเฝ้าให้มันแหลวเกิน
นี่ช่างถาก็เฮ็ดเองเด้อครับนี่ อ่า
นี่ยาว สี่เมตรสิบห้าเซน กว้างเมตรเก้าสิบสุดตัวประคองที่สี่เมตรหกสิบห้า ครับ ตัวนี้สองบานครับ
อืม
อีกบานหนึ่งนะห้าเมตร
อืม
ตัวนั้นเอาลูกกงอ่าเหล็กดัดบาดเกตเฮ็ด
น่ะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดไว้อีกสองบานครับอันนี้อีกบานหนึ่งเป็นสามนะครับ
ตัวบานใหญ่ เป็นสาม สิบ
อืมถ้าเป็นมืออาชีพสิพ่นเอาแม่นบ่
คน
อันนี้เราสมัครเล่นเราทาเอา เราบ่มีเครื่อง
บ่มีปั๊มลมบ่มีหัวคนกาคน
แม่นบ่มีปั๊มบ่มีหัวครับก็เลยใช้บ้านบ้านนี่ล่ะ
ค่าแรง
แม่น
โว้ย ค่าแรงเฮ็ดก็ต้องพร้อมติดตั้งแล้วเนาะ
แม่นแหล้ว
เฮ็ดกับติดตั้ง
ทั้งเฮ็ดทั้งติดตั้ง สี่พันอยู่บ่สี่ห้าพันได้บ่ อืมประมาณนั้นเนาะ
จ้างเฮ็ดบ่น่าสิต่ำกว่า สามพัน สามพันห้าร้อย นี่
อันนี้แต่ค่าเฮ็ดเนาะบ่บ่รวมพวกอุปกรณ์
แม่นแล้ว
อ่า อุปกรณ์ก็ต่างหากอีก เว้าง่ายง่ายมีเงินหมื่นน่ะ เออมีเงินหมื่นจึงเฮ็ด
แต่ซั่นเขาสิ เฮ็ดบ่บานสี่เมตรบ่แม่นเหล็กหลายก็ยังเห็นหมื่นกว่าบาท
อ่า
หมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าแล้วแต่ลายนำ
อืม รายยากก็แพงไปหน้า
แม่นเหล็ก เฮ็ดจั่งใดเหล็กคมเหล็กหนาบ่หนา
อืม มันมีหลายราคาเด้อครับบ่แม่นแบบ สิเป๊ะเป๊ะ <laughs> รายยากรายง่ายวัสดุหม้องติดตั้งใกล้ใกล้ไกลก็มี ตัวแปรเบิดค่าน้ำมัน
แม่น
มีเทคนิคการทาบ่
หึ
ทาทาแต่ตรงกลางออกมาบ่อ้าย
ถ้าตรงกลางออกมาแล้วคันถ้าจังนี้ก็เสียหาเพื่อนหมดน่ะ
อ๋อคันคันเริ่มจากนี้ก็เสื้อผ้าเปื้อนเบิด ต้องทาแต่ตรงกลางออกมา
ถ้าตรงกลางไล่ออก
อ่าไล่ออกขอบ เทคนิคง่ายๆครับ ป้องกันผ้าเปื้อน
<laughs> เปื้อนอยู่แล้ว
เปื้อนอยู่แล้ว
ทาสีบ่ต้องห่วง
ก็ต้องย้ำอีกเทื่อนึงนะครับ มันบ่แม่นสีหลักเด้นี่ เป็นสีกันสนิมเนาะ
เนี่ย
สีหลักเพิ่นเอาสีหยังไง
ลองขึ้นเด้ ตะข่ายนี่ดำด้าน
โอ้ ตะไคร่ดำด้าน
ขอบขอบมันนี่เป็นสีเอ่อ ขาวควันบุหรี่
อืม อ๋อ มีสองสีครับ
นี่นะงานเนี่ย
งานยาก
งานสีเดียวล้วนบ่ยากเด้
อ่า
ถ้าไปแล้วแล้วก็เปื้อนหันเปื้อนนี่มาเก็บขอบอีก
ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ครับ <laughs>
เฮ็ดประตูตามใจเจ้าของบ้าน
เออ เขาสั่งหยังมาก็เฮ็ดตามเขานั่นล่ะ ทาแล้วถิ้มไว้โดนบ่อ้าย ทา ทาสีกันสนิมแล้วนี่ ถิ้มไว้โดนบ่จั่งมาอีกเทื่อหนึ่งสีหลัก
มื้อหนึงพุ่นแหล้ว
มื้อหนึ่งเลยบ่ อ๋อ ให้มันแห้งเบิดเนาะ
แม่น
ครับ ประมาณนี้เด้อครับ อั่น สีกันสนิม